บรรยากาศคนเดินนครพนมนะครับ อยู่ริมโขงเนี่ยเบิ่ง
ดีไหม
ไผเคยมาเที่ยวถนนคนเดินนครพนมบ้างแน่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดยอดอีกที่หนึ่งของจังหวัดนครพนมเลยเด้นี่มื้อนี้หมู่เทกสิพาหมู่แอมออกมาเดินเล่นสูดอากาศจักหน่อยหลังจากที่หมู่แอมเราพักรักษาตัวอยู่หลายอาทิตย์
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปถนนคนเดินดีกว่า
หายังกินกันไป
ไป
ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คเด้อครับผมกับหมู่แอมก็ชอบมาถ่ายรูปตรงนี้แหละครับมาขอพรพร้อมได้ทั้งบุญได้ทั้งรูปภาพไปอัพเฟซ
แลนด์มาร์กเรียนมาเนี่ย
ใช่ค่ะแลนด์มาร์คนครพนมวันนี้มันหยุดด้วยนะมันศุกร์
คนหลาย
ใช่
เดินไปสวยด้วยเดินไปใส่อย่างนี้เด้อถามไปเด้อ
รถจะไม่ตำเหรอ
เออเอารถพอดีเลยพอดีฉลองเลยพอเรียนมาเรียนไป
ช่วงนี้ก็ต้องพาหมู่แอมเรามาผ่อนคลายแน่เพราะว่าเราเครียดจากคอมเมนต์ต่างๆหลายคนมักบอกว่าธรรมชาติดีอยู่แล้วแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วเสียดายเงินเฮ็ด
ไม่รู้จะเลือกกินอะไรดีอ่ะ
ผมก็เลยบอกหมู่แอมว่าอย่าไปสนใจคอมเมนต์เลยครับถ้าเขาเห็นแล้วเขาชอบคนรอบข้างเขาชอบแค่นี้ก็พอแล้วใช้ชีวิตให้มันมีความสุขดีกว่า
ตามอยู่เด้อโอ้ยโอ้ยลุงน้องว่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไร
กะอย่างที่เห็นนั่นแหละครับคนที่มักกะมีคนที่บ่มักกะมีเป็นเรื่องธรรมชาติที่เฮาหลีกหนีบ่ได้อยู่แล้ว
สวยได้นี่เนาะตัวจริงนี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ มองหมดเลยค่ะแล้วบอกสวย
ป้าพี่ดูอยู่
ห่อเท่าไหร่คะถุงเท่าไหร่
อันนี้100อันนี้50
เอา50ไหมโอเคเดี๋ยวลองกินก่อน
50แล้วกัน
แม่นั่นแหละค่อยพี่ระเบิ้งอยู่ยังวะ
เอาอันนี้ถุงนึงค่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกปะคะ
ใช่ค่ะเห็นเขากินเยอะมากเลย อันนี้คืออะไรคะ
ต้องไป รีบนะ
อันนี้คือ
อันนี้เกลือพริกไทยอันนี้สูตรเวียดนามแท้นะนี่
อ๋อสูตรเวียดนาม
จ้า
ไข่ลูก
กินน้ำกันเนาะคนละหน่วยนะ
<laughs> หนูไม่เคยกินนะ
เออลองมึงลองมึง
มื้อนี้ก็จัดของกินไปบักหลายเลยครับถนนคนเดินนครพนมนี่มันหิวใจได้ดีดีเด้
คุณอยากกินเบียร์คุณจัง
เฮ้ยใจเย็นนะ
โคกวุ่นในตำนานครับผู้ใดเคยกินแน่ทุกมื้อนี้ก็ยังมีอยู่ของแซ่บอีหลีครับ
ไง
สดชื่น
สดชื่น เอาแหนมซี่โครงหมูค่ะ เป็นกับราดข้าว ราดข้าวค่ะ
เฮาสองคนไปใดไปนำกันตลอดตัวแทบจะติดกันเลยก็ว่าได้ครับ
ของชอบอ่ะ
ของชอบ
นี่ร้านชาไทยที่หมู่แอมเรามาถนนคนเดินยามไหนก็มากินยามนั้น
เข้ากันมากแมลงทอดกับชาไทย งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
มาฮะ
โอ้โหเป็นไง อยู่นครพนม
เย็นมากทุกคนเราจะไปหาที่นั่งกินนะคะที่เราซื้อของมา
เออ เนี่ย
กับบรรยากาศเย็นๆใช่
กินริมโขงเลยเนี่ยนะ อ่า
มันมีที่นั่งให้ด้วยนะทุกคนใช่ซื้อปุ๊บนั่งกินแล้วก็แบบสบายใจ
บ่า เออมันมีทุกมือไหนนะริมโขงนะ
มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะสำหรับถนนคนเดินนครพนมใครมาเที่ยวก็สามารถมาได้อุ้ยหลาดสุด
บ่า เออ รีวิวให้เขาแล้ว
เออ แต่จริงๆนะ เพราะเป็นบ้านเกิดเราไง
มันดีไง มันดี ใช่ บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีนะทุกคน แล้วก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ
เฮาสองคนก็ต้องขอขอบคุณ FC ทั้งหลายเด้อครับ ที่คอยสนับสนุนตลอดมา บ่ว่าสิไปทางใดก็มี FC มาขอถ่ายรูปตลอด เป็นกำลังใจที่ดีให้เฮาสองคนอีหลีครับ ถ้าบ่มี FC ทุกคนก็บ่มีหมู่เท่กับหมู่แอ๋มมื้อนี้ครับ เห็นกันอยู่ทางใดก็ทักทายกันได้เด้อ รักเสมอครับผม